เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมผม KOS BUSTER และเกม Monster Hunter Now กันอีกรอบหนึ่งนะคุณผู้ชมครับก็ ตอนนี้เรามาทำ quest สู้กับเจ้า Diablos นะฮะ เนื้อเรื่องก็จาก part ที่แล้วที่เราเจอเจ้า Diablos นะครับแล้วก็จัดการติดตามมันมามาถึงก็ฟาดหน้าก่อนนะฮะเจอแล้วก็ต้องสู้ skill ใส่ไปก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ บอกเลยว่าตีหางเอ้ยมันเอาหางฟาดกลับนี่หลบแบบ perfect timing บอกเลยว่าสวนกลับอย่างแน่นอนอุ้ยมันมุดหนี ยังไงจังหวะนี้กิ้งหลบมาก่อน สวยงาม บอกเลยว่าไม่พลนามือนะฮะ ฟาดหน้า เริ่มชะงักแล้วก็มีการติดพิษด้วยนะฮะ ไปตาม ตีหัวเหมือนเดิมครับ จังหวะนี้ หัวแตกเรียบร้อยครับ บริเวณเขานะฮะ ด้านขวา มา ต่อเนื่องไป ซัดหนึ่งซัดสองอ้าวคำรามใส่แบบนี้ บอกเลยว่าตีฟรีจังหวะตีฟรีแต่ต้องหลบ มา ใกล้ตายแล้วครับเวลาก็จะหมดบอกเลยว่าเวลาจะหมดขออีกหน่อยเพื่อน ขออีกนิดขออีกนิดนึงนะครับผม เรียบร้อยมาครับ Diablos ตัวแรกของเรา เป็นตัวที่ มันวิ่งเร็วเหมือนกันนะครับก็ <laughs> โอเคผ่านแล้วนะครับ ตังห้าสิบ Hunter Rank อีกแปดสิบ เฮ้ยของ drop ได้ Prime Shell ด้วยนะฮะ โอเค ตัดเข้าสู่ในเรื่องนะฮะ เจ้าแมวนะครับก็บอกว่าเราเนี่ยเก่งกาจมากเลยที่เราจัดการกับเจ้าตัว เอ่อ monster ทะเลทรายแบบนั้นได้นะครับอืม แต่ว่าดูเหมือนว่า monster จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะ รู้สึกไม่ค่อยดีเลยนะครับอืมก็แข็งแกร่งขึ้นจริงๆนั่นแหละ Chapter Complete มานะฮะ เข้าสู่ Chapter สิบสอง ได้รับรายงานว่ามีแสงที่สว่างมากๆไม่เคยเห็นมาก่อนเลย นะครับก็ monster ตัวใหม่ล่ะ ถ้าเกิดว่าลางสังหรณ์ของฉันถูกต้องแล้วก็ monster ตัวใหม่ได้ปรากฏตัวขึ้นสินะ ยังไงเราก็ไปยังจุดเกิดเหตุโดยด่วนเลยนะฮะอืม Quality ก็แบบว่าให้เราไปแต่ Quality ไม่เคยไปกับเราเลยนะครับอืม นะ ยังไงต่อ ก็ทำ quest กันต่อไปนะฮะ หลังจากทำ quest ไปสักพักนะเวลาก็ล่วงเลยมาแล้วก็ ตอนนี้ก็เดือนธันวา เรียกว่าภูมิลำเนารอบๆนี่กลายเป็นหิมะตกไปหมดแล้วนะครับอืม สาเหตุก็เพราะว่านะครับตอนนี้มอนฮันนาวของเรานะครับจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่ Fulmination in the Frost นะคุณผู้ชมครับ ก็เอ่อเป็นการอัปเดตที่ map เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าหิมะเนาะ แล้วก็จะมีอาวุธใหม่ด้วยนะครับ ก็คือ Dual Blade หรือว่าดาบคู่นะครับ แล้วก็หอก รวมถึง monster ใหม่ด้วย นอกจากนี้นะครับในวันที่ สิบห้า ธันวาคมเป็นต้นไปจะมีกิจกรรม Huntathon ด้วยนะ ก็น่าสนใจมากๆเลย แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เราไปดูอาวุธใหม่กันหน่อยสิ นี่เลยนะครับ ดาบคู่ น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วตรงนี้ก็ นี่เลยนะครับ ส่วนที่เป็นหอกเนาะ เดี๋ยวลองมาเล่นกันหน่อยไหมอาวุธใหม่นะครับ อืม ก่อนอื่นต้อง craft ก่อน เอาวันไหนดี อันนี้แล้วกันนะครับธาตุไฟ คือผมไม่ค่อยมีอาวุธธาตุไฟไงนะครับ อืม เป็นดาบคู่ไฟก็น่าสนใจใส่ซะเลย อัปเกรดได้ด้วยนะครับ อืม จัดไป ไม่มีของแล้วนะครับ ตันเฉย โอเค รอโหลดกันแป๊บหนึ่ง อาวุธใหม่ก็ต้องโหลดใหม่นะครับ อะไรครับเนี่ย นี่เลยนะครับพกไว้ข้างหลังเหรอ อย่างเท่ ลองไปใช้ดูไหมอ่ะ กดค้างไม่มีนะครับ ไม่มีการกดค้าง มีแต่การกดตีเนาะ โอเค อาวุธอันอื่นจะกดค้างได้นะครับ อย่างเช่นธนูมันกดค้างก็จะเป็นการชาร์จยิงเนาะ แต่นี้กดค้างมันไม่ได้ทำอะไรนะฮะ ลองไปสู้กับ monster ดูนะครับ ใช้ดาบไฟนี่แหละนะ ต่อให้ตัวนี้ไม่แพ้ก็ตามนะครับ ลองสักหน่อย มา ขอเล็งหัว โอเค ตีได้ลื่นไหลดีนะครับ ค่อนข้างไวด้วย แต่ว่า อื้อหือ มันไวกว่าเรา <laughs> มันไวกว่าเรานะครับ อืม อ๋อ กด skill ครั้งแรกนะครับ มันจะเป็นการเหมือนตีแรงขึ้นเหรอ กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการใช้ท่า โอ้โห ฟาดฟัน โอ้โห บอกเลยว่าจอนี่แบบว่าสลับไปสลับมางงเลยนะฮะ ยังไงเพื่อนหัวแตกไปหนึ่งที ไฟลุกกันยับยับนะครับ บอกเลยว่าตีมันเหมือนกันนะอาวุธนี้นะครับ ก็ เฮ้ย มันจะชนะ อื้อหือ หลบมานะครับ อย่างรวดเร็ว ตีไป น่าจะเรียบร้อยแล้วฮะ เออ ก็เป็นไออาวุธที่เล่นแล้วสนุกดีนะครับ ก็ ตีกันเพลินๆนะ skill เนี่ยจะมีสอง phase นะครับ จะมี phase ที่เราตี เอ่อ กดแล้วมันจะเป็นการแบบตีแรงขึ้นนะครับ อีก phase นึงจะเป็นกดเพื่อใช้ท่าเหรอ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ มี monster เหลืออีกสองตัวในเพนบอลนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ไปเล่นกับมัน ตัวนี้มันแพ้สายฟ้าใช่ไหม ด้วยหอกนะครับ เล่นกับมันด้วยหอก มีไหม มี โอเค ครับก่อน นี่นะครับ หอกสายฟ้า อาวุธใหม่ของ patch ใหม่เลย อัปเกรดกันด้วยหน่อยนึง อัพเท่าที่จะอัพสุดได้นะครับ นี่ ได้อีกไหม ได้อีกนะฮะ แจ่มแน่นอน นี่เลย มึงพกหอกหรือพกเสาไฟ อ่ะ ค่อนข้างเท่ แต่ใช้ได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน สู้กับปูเก้ปูเก้นะครับ มา เล็งหัว ตีธรรมดานี้นะครับ กดค้างจะเป็นการกันเหรอ สำหรับหอกนะครับ เอ้ย หลบ หลบ อ๋อ การหลบของหอกจะเป็นการถอยหลังนะครับ จะไม่ใช่การม้วนตัวแล้ว เอ้ย หลบ นี่ หลบแบบ perfect timing จิ้ม บอกเลยว่าจิ้มหัวแตกนะครับ skill กันหน่อย บอกเลยว่า skill กันหน่อยเพื่อน ยังไง โอ้โห โคตรแรง เป็นการเอาหอกนะครับ พุ่งชนเนี่ย ความแรงนี่ อารมณ์ประมาณดาบใหญ่เลย โอเค น่าสนใจทั้งคู่เลยครับ meta อาวุธของ patch นี้น่าจะเปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะครับ อืม เพราะว่า patch ก่อนๆนี้ meta มันจะเป็นธนูเนาะ ธนูนี่ยิงแบบแรงมากๆนะครับ แล้วก็ส่วนนี้จะมีอีเวนต์ให้เก็บ rank ด้วยนะครับ เท่าที่ลองเล่นดูก็เก็บ rank เฉยๆนะ ไอ้ตรงส่วนนี้นะฮะ อ่ะ อี พี นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะคุณผู้ชมครับ ก็ <laughs> อาวุธใหม่มาแล้วนะครับ ไปลองใช้กันดูได้ เดี๋ยว อี พี หน้าจะทำอะไรต่อฝากติดตามกันด้วยนะฮะ สำหรับ อี พี นี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า เจอกัน